สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยในเรื่องของเงินอุดหนุนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกันต่อนะครับ ในคลิปนี้เป็นเรื่องที่กรณีที่ท้องถิ่นเนี่ยได้เบิกจ่ายงบประมาณเป็นเงินอุดหนุนให้กับหน่วยงานต่างๆไปแล้วนะครับ มีกรอบระยะเวลาอย่างไรในการรายงานผลการดำเนินงานนะครับ และถ้ากรณีที่มีเงินเหลือจากการดำเนินโครงการเนี่ยจะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับ ซึ่งในเรื่องของเงินอุดหนุนเนี่ยนะครับ เราพูดคุยกันไปแล้วนะครับว่า อบจ.เทศบาลหรืออบต.ก็ดีนะครับ สามารถที่จะตั้งงบประมาณเป็นเงินอุดหนุนให้กับหน่วยงานอื่น กลุ่มองค์กรประชาชน หรือว่าท้องถิ่นก็ได้นะครับ ในการปฏิบัติภารกิจตามอำนาจหน้าที่ที่เป็นประโยชน์กับประชาชนในท้องถิ่นนะครับ ทีนี้กรอบระยะเวลานะครับ หลังจากที่ท้องถิ่นเนี่ยได้เบิกจ่ายเงินอุดหนุนให้กับหน่วยงานที่ขอรับไปแล้วเนี่ยนะครับ จะต้องรายงานผลการดำเนินงานให้ท้องถิ่นทราบภายใน สามสิบ วันนะครับ นับแต่วันที่โครงการแล้วเสร็จ และถ้าหากมีเงินเหลือเนี่ยก็ให้ส่งคืนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในคราวเดียวกัน นะครับ ก็หมายความว่า รายงานผลภายใน สามสิบ วัน และถ้ามีเงินเหลือก็ส่งคืนพร้อมๆกันกับการรายงานผลด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นไปตาม แนวทางปฏิบัติในเรื่องของการตั้งงบประมาณ และการเบิกจ่ายเงินอุดหนุนของท้องถิ่นนะครับ ตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยด่วนที่สุดที่มท ศูนย์แปดศูนย์แปดจุดสอง ทับว สี่เจ็ดห้าศูนย์ ลงวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม